Pam's Kitchen สนับสนุนโดยเครื่องใช้ไฟฟ้า Siemens The Future Moving In เครื่องใช้ไฟฟ้า Bosch Invented for Life
เรามาเริ่มทำ bread and butter pudding กันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะใส่นมกับครีมนะคะ ตามสูตรเลยค่ะคุณผู้ชม เข้าไปต้มก่อนเลย ให้มันอุ่นๆนะคะ แบบนี้ เปิดไฟทิ้งไว้ ชวับ โอเค แล้วก็ใส่น้ำตาลครึ่งหนึ่งของสูตรลงไปค่ะ อีกครึ่งหนึ่งเราจะตีไว้กับไข่ค่ะ นี่ ตอกไข่เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ทั้งหมด 4 ฟองนะคะ ไข่ทั้งฟอง 2 ฟอง แล้วก็ไข่แดง 2 ฟองค่ะ นี่ อันนี้เป็นเมนูที่แพมชอบทำที่บ้านมากเลยนะคะ เวลาขนมปังเรามีทานไม่หมดเก็บไว้นานๆเนี่ยยิ่งอร่อยเลยค่ะ เพราะว่าถ้าขนมปังที่มันแห้งเนี่ย มันจะดูดซับตัว ครีมของเราได้อย่างเยอะนะคะ มันจะทำให้ขนมอันเนี้ยชุ่มชื้นแล้วก็อร่อยกว่าปกติค่ะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ขนมปังเก่าค่ะคุณผู้ชม คน โอเค คนเสร็จแล้วให้เข้ากัน รอให้เดือดนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมาตีไข่ที่ผสมกับน้ำตาลได้เลยค่ะ ตีให้พอเข้ากันนะคะ ไม่ต้องให้ฟูแบบเมื่อกี้นะคะ ตีเข้ากัน แล้วก็เกลือนิดนึงค่ะ ชุบ นี่ แบบนี้เลย เมนูนี้คุณพ่อทำชอบทานมากๆนะคะ ทานกับพวกไอศครีม หรือว่าจะเป็นซอสวานิลานะคะ หรือว่าทานเปล่าๆก็ได้อร่อยมากค่ะ นมเริ่มเดือดแล้วนะคะ จะขึ้นฟองข้างๆนิดนึงนะคะ เราก็ค่อยๆเทลงไปในไข่เลยค่ะ ตอนเทตอนแรกนะคะ เททีละนิดเหมือนทำมายองเนสอะค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากให้ไข่ของเราเนี่ยมันโดนความร้อนเร็วเกินไปแล้วเดี๋ยวมันจะเกาะเป็นก้อน เพราะฉะนั้นเราต้องเหมือนค่อยๆให้มันอุ่นอุ่นอุ่นขึ้นเรื่อยๆมันก็จะไม่เป็นก้อนค่ะ พอสักครึ่งหนึ่งแล้วเราก็เริ่มเทเยอะได้แล้วค่ะ รับเลย แล้วเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาค่ะ อบเชยค่ะคุณผู้ชม ผงอบเชย แล้วก็จะชิมค่ะว่าเรามีความเค็มพอหรือเปล่า แล้วก็หวานพอไหม แล้วแต่ความหวานคุณผู้ชมชอบหวานน้อยหวานมากแค่ไหนแล้วแต่เลยนะคะ แพมว่าโอเคแล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวแพมจะเสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมวานิลา เพราะฉะนั้นเราจะทำไม่หวานมากนะคะ โอเค พักไว้ก่อน อ๋อ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้รสช็อกโกแลต คุณผู้ชมก็ละลายช็อกโกแลตที่เป็นเหรียญๆนะคะ แล้วก็ละลายเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ได้เลย ก็จะเป็น bread and butter pudding รสช็อกโกแลตค่ะ โอเค ทีนี้เรามาหั่นครัวซองค่ะ คุณผู้ชม วันนี้ครัวซองแพมก็ซื้อมาแล้วก็ตากไว้ให้แห้งในตู้เย็นนะคะ ไม่ต้องปิดฝา ให้มันแห้งมันจะได้ดูดซับน้ำตัวครีมของเราเนี่ยได้เยอะที่สุดนะคะ หั่นครึ่งเลยนี่ แต่ก่อนเขาจะเอาขนมปังต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นขนมปังอะไรก็ตามที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น French bread บ้าง ครัวซองบ้าง ในหนึ่งสูตรเนี่ยเขาก็สามารถใส่ได้ทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นครัวซอง French bread อะไรเขาก็จะสับๆๆๆรวมๆกันใส่เข้าไปได้เลยค่ะ แต่วันนี้เราจะใช้แค่ครัวซองนะคะ ทาเนยนิดนึงนะคะ ตรงนี้ Bread and butter pudding มันก็ต้องมีเนย แล้วก็ต้องมีขนมปังถูกไหมคะ ฉะนั้นก็ต้องเนย โอเค ขนมปังครัวซองของเราเนี่ยมีเนยอยู่แล้วตามชั้นของเขานะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทาเนยเบาๆไม่เยอะ นะคะ เบาๆ นี่ เรียงไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะใส่ลูกเกดลงไประหว่าง ครัวซองแต่ละอันนะคะ ลูกเกดบางที่เขาจะใส่แยมที่มีอยู่ในตู้เย็น ไม่ว่าจะเป็นแยมสตรอเบอรี่ทาลงไปขนมปังได้เลยนะคะ หรือว่าแยม เขาเรียกอะไรรสส้มอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะฮิตใช้กัน ก็จะใส่ลงไปเลยค่ะคุณผู้ชม 2 อันนะคะอู้พอดีเลยค่ะ แบบนี้ โอเค ยัดเข้าไปให้แน่นๆนะคะ แล้วก็ แอบใส่เกลือนิดนึง อีกนิดนึง แล้วก็จะใส่ ส่วนผสมของไข่และครีมลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ใส่ส่วนผสมเข้าไปได้เลย หอมมากเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นทั้งอบเชย แล้วก็มีกลิ่นวานิลานะคะ น่ากิน ถ้าคุณผู้ชมไม่มีครัวซองก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้ขนมปังอะไรก็ได้เลยที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็กดๆลงไปให้ขนมปังเนี่ยมันดูดน้ำของไข่เข้าไปนะคะ มันก็จะทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ หรือครึ่งชั่วโมง ให้มันดูด พอยิ่งทิ้งนานแค่ไหนมันก็จะยิ่งดูดน้ำเข้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ค่อยๆเติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะดูกันว่าอีก 30 นาทีเป็นไงค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยน้ำมันจะหายไปเพราะว่าตัวครัวซองเนี่ยมันมีรูใช่ไหมคะมันก็จะดูดน้ำเข้าไปเพราะฉะนั้นเราก็จะเติมน้ำไม่ใช่น้ำสิคะเป็นส่วนผสมของไข่เข้าไปค่ะ แบบนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็โรยด้วยลูกเกดอีกนิดนึงค่ะ ชึบชึบกดลงไปนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันโดนอากาศอย่างเดียวเยอะเกินไปเนี่ยมันจะแห้งแล้วกดลงไปให้โดนส่วนผสมของไข่นิดนึงนะคะ จึ๊ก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  แล้วก็เข้าเตาอบได้เลยค่ะ เตาอบนี่แพมอุ่นไว้แล้วนะคะอุณหภูมิ170องศาเป็น 4D Hot Air นะคะจะได้ความร้อนเนี่ยเท่ากันทุกด้านนะคะก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวรอประมาณ40นาทีแล้วมาดูกันว่าเป็นไงบ้างค่ะ ผ่านไปประมาณ45นาทีนะคะตอนนี้ไข่ของเราก็เสร็จแล้วแล้วก็เสร็จแล้วด้วยเราจะออกมาจากเตาเลยค่ะ คุณผู้ชมดูความสวยงามนะคะ Bread and Butter Pudding นะคะ หอมมากแล้วเราก็จะจัดใส่จานเลยค่ะหั่นตามชอบนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่อยากให้สวยมากหรือว่าไม่ กินแบบในครอบครัวก็สามารถใช้ช้อนตักได้เลยนะคะแต่วันนี้แฮมจะจัดใส่จานนะคะ ขอนิดนึง ร้อนนะคะ ก็ตักขึ้นมา แบบนี้ น่าทานมากนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะไอติมวานิลาค่ะตักไว้แล้วอยู่ในตู้เย็นมาแล้วค่ะ วางเลยไอติมวานิลานะคะ แล้วก็ผงโกโก้เพื่อความสวยงามค่ะ แค่นี้พอสวยงามนะคะ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม Bread and Butter Pudding นะคะเสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมวานิลาแล้วก็มีผงโกโก้หอมๆโรยข้างบนค่ะ หอมมาก แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าวิธีทำ French Toast ของแพมทำยังไงค่ะ
Pam's Kitchen.